5 นิสัยรวยของเศรษฐีเงินล้าน สวัสดีครับ ผมใหม่จาก Channel ใหม่ Money Secret ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ 5 นิสัยรวยของมหาเศรษฐีเงินล้านนะ ว่าเขามีแนวคิดยังไง เขามี mindset ยังไงนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยนะได้เป็นมหาเศรษฐีจนถึงทุกวันนี้นะครับผมและสำหรับภาพหน้าปกเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้จักว่าลุงหัวล้านคนนี้เนี่ยนะครับเขาคือใครนะเขาคือเจฟบีซอสนะครับเป็นเจ้าของ Amazon นะครับผมตอนนี้เนี่ยนะเขารวยที่สุดในโลกนะครับผมคุณลุงคนนี้เนี่ยนะเรากลับมาต่อกันที่ 5 นิสัยรวยกันต่อนะครับโดยข้อที่ 1 ของนิสัยรวยก็คือความอดทนนะครับการมีความอดทนเนี่ยนะครับเป็นพลังที่จะส่งเสริมให้เราเนี่ยนะไปสู่ความสำเร็จได้นะครับคือความอดทนต่อคำพูดความเครียดความเหนื่อยในการทำงาน ความอดทนต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับ รู้จักการปรับตัวแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะ สิ่งนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างนะ มันต้องใช้เวลานานนับปีนะครับ กว่าที่งานนั้นนะครับจะเสร็จนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับ จากนักกีฬาละกันนะ ไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับ โรนัลโด เมสซี่ หรือไทเกอร์วูดนะครับ ผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ ต่างฝึกซ้อมมาเป็นอย่างหนักนะครับกว่าเขาเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่ารางวัลบางอย่างนะครับ มันไม่ได้มาง่ายๆนะครับผม และข้อที่2นะครับมีความทะเยอทะยาน คนที่เขาประสบความสำเร็จนั้นนะครับ ส่วนมากนะจะมีความทะเยอทะยานนะครับ และแน่วแน่ที่จะก้าวไปยังเป้าหมายที่วางไว้นะครับ โดยเขาเหล่านี้เนี่ยนะมองเป้าหมายในระยะยาวนะครับ ไม่ใช่ระยะสั้นนะ ซึ่งการที่มีความทะเยอทะยานเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่คอยผลักดันให้เขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับ รีบลุกขึ้นมานะครับทำแต่ละวันของพวกเขานะครับให้ดีนะครับ เพื่อที่พวกเขาเนี่ยนะครับจะได้เข้าใกล้สู่จุดหมายปลายทางขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับผม ข้อที่3นะครับเรียนรู้และรับฟังสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยเวลาเขาจะรับใครเข้าทำงาน เขามักจะรับผู้สมัครที่มีความใฝ่รู้นะครับ และมีแนวโน้มว่าจะสามารถฝึกฝนให้พัฒนาได้ดีกว่าเดิมนะครับผม เหตุผลมันก็คือนะครับ ประสบการณ์ทำงานในอดีตเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นตัวการันตีนะครับ ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการฝึกหัดและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะ คนที่เรียนรู้ได้และฝึกหัดได้ดีเนี่ยนะครับ มักจะเป็นคนที่ถูกเลือกนะครับผมและเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยนะครับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ต้องการให้ใครมาสอนนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่าคนที่เย่อหยิ่งทรนงตน มักจะแสดงความดูหมิ่นต่อคนและสิ่งต่างๆเสมอ และแน่นอนยิ่งคุณเอาแต่มองลงไปข้างล่างนานเพียงใด คุณยิ่งไม่มีวันได้เห็นสิ่งที่อยู่เหนือคุณขึ้นไป และข้อที่4นะครับเอาใจใส่ตนเอง ในบางครั้งเนี่ยนะครับเราก็ลืมเอาใจใส่กับตัวเองอะนะเพราะมัวแต่สนใจกับคนอื่นอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่นะครับและบางครั้งอะนะเรายังรู้สึกด้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะครับความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยนะมันก่อตัวขึ้นมาเองนะครับจนบางครั้งเนี่ยนะครับเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับและมันก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมจนทำให้เราเนี่ยนะครับมองตัวเองไม่มีคุณค่าอย่างไม่รู้ตัวนะครับผมและในบางครั้งเนี่ยนะเราเนี่ยมัวแต่เอาใจใส่กับสิ่งรอบตัวมากเกินไปนะครับ จนลืมคิดถึงความรู้สึกของตัวเองบ้างนะครับลืมนึกถึงว่าตัวเราเองก็มีความรักนะครับและเราก็อยากได้ความรักจากตัวเราเองเหมือนกันนะครับผมและถ้าใครเนี่ยนะครับรู้สึกท้อแท้หมดหวังนะครับต้องการความรักหรืออ่อนแอนะครับได้เวลาแล้วนะที่หันกลับมามองตัวเองบ้างนะครับรักตัวเองนะครับและรู้จักใส่ใจกับตัวของตัวเองนะครับผม และข้อที่5นะครับเริ่มต้นใหม่ได้อยู่เสมอนะครับความผิดพลาดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่จะเกิดในชีวิตของเราทุกคนนะครับแม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงมันยังไงก็ตามนะครับยังไงมันต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างนะครับผมและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามหาเศรษฐีหลายๆคนเนี่ยนะครับเขาต่างก็เคยผ่านความล้มเหลวมาก่อนนะครับก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จนะ และสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยและประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็คือ การที่เขาเนี่ยนะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะครับถ้าพวกเขาล้มนะครับพวกเขาจะลุกขึ้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับและเรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีตนะครับเพื่อจะทำให้มันไม่เกิดความผิดพลาดขึ้นอีกนะครับผมซึ่งมันจะต่างจากคนทั่วไปเนี่ยนะครับเวลาที่คนทั่วไปเจอความล้มเหลวนะแม่งก็เอาแต่บ่นนะครับมันไม่ work มันไม่ดีมันไม่ใช่ทางนะครับไม่อยากทำแล้วนะแต่ในขณะที่นิสัยของเศรษฐีนะครับเวลาที่เขาล้มเหลวนะสิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือ ผ่านพ้นเหตุการณ์ไปให้ได้นะครับและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับผมเขามีความแน่วแน่มากนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้นะครับจากประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับผมเนี่ยนะทำช่อง YouTube มาแล้วนะครับ4ช่องนะครับถ้าย้อนกลับไป 3-4 ปีที่แล้วนะครับเจ๊งทุกช่องนะครับไม่มีคนดูนะครับบางช่องก็มีคนดู30คน20คน40คนนะครับแต่ point เนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ฮะ บางอย่างเนี่ยครับเราดูแล้วมันง่ายนะครับแต่เวลาเรามาทำแล้วเนี่ยนะครับมันยากนะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับดังนั้นนะครับเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดนะครับเราเอาสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยนะครับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามันไม่ดีเราก็แก้ไขมันนะครับถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ปรับปรุงมันนะครับหรือเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เราเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ยังทำ YouTube เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าผมจะเจ๊งหรือว่าไม่มีคนดูมา 3-4 ช่องนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆอย่าเพิ่งย่อท้อเท่านั้นเองนะครับเพราะบางทีเนี่ยนะครับความสำเร็จเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาใน1วันหรือ1ปีนะครับบางทีเนี่ยนะครับมันอาจจะใช้เวลาหลายปีนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ5นิสัยรวยของเศรษฐีเงินล้านนะครับเพื่อนๆลองสังเกตตัวเองนะครับว่าเพื่อนๆมีคุณสมบัติข้อไหนบ้างนะครับมีครบทุกข้อหรือเปล่านะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมครั้งแรกผมฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ